โอเคก็กล่าวกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะแล้วนี้เราก็อยู่กับของคุณ MonsterUp นั่นเองนะครับอยู่ในตอนที่สามสิบเจ็ดนะ อืมนะครับสำหรับ Zombie Universe แล้วก็เผื่อมีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ reaction ของคุณดอมสตูดิโอตอนล่าสุด คือผม reaction ไปแล้วแต่ว่าคลิปเกิดการเขาเรียกไง อัปโหลดล้มเหลวนะครับ และทีนี้ผมได้ลบตัวคลิปไปแล้วนะผมก็เลยไม่สามารถลงใหม่ได้ก็ขออภัยทุกคนนะครับที่ไม่ได้ลงนะ ก็แต่วันนี้ก็มา reaction สองจักรวาล MonsterUp แล้วกันนับเรารอมานานมากๆนะสำหรับตอนนี้ช่วงหลังๆแต่ละจักรวาลเริ่มจะผลิตช้าตามคุณ dafugboom เนาะเพราะว่า ยิ่งไปไกลเท่าไหร่เขาต้องทำผลงานออกมาให้ดีขึ้นนะครับ โอเค ไม่รอช้าอะไรเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะลดเสียง แล้วไปเลยนะ Skibidi Toilet by คุณ dafugboom เหมือนเดิม อ่ะแต่ตอนที่แล้วพี่โล้นเราจะเจอกับความกลัวอะไร ตุ๊กตาลิง ของไอ้นี่ว่าเกมเกมอันนั้นอ่ะ อุ๊ย แล้วพี่โล้นร่างซอมบี้ อ๋อ คือเขากลัวตัวเองกลายเป็นซอมบี้อ่ะ ยังไง แต่เขาเอ้ย เขามีความกล้าเท่าพอที่พี่คิริโตะนะ เขายังสู้ได้ว่ะ อันนี้พี่มิวแทน พี่มิวแทนก็สู้ได้ครับ มีดว่ะ พี่คิริโตะ นี่ไง อ่า มาเจอแล้ว Speaker Woman ก็รอดนะ แต่จากทฤษฎีที่ทุกคนบอกมา Speaker Woman นี่ไม่ใช่ Speaker Woman เอ๊ะ นั่นไง ไม่ใช่ตัวจริงเนาะ แล้วน่าจะเป็นจริงด้วยนะ เรื่องที่ว่าไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ เฮ้ย เหล่า ที วี แมน What the ไอ้นี่มันเอาอะไรอะพลังจิตเหรอ ควบคุม ที วี แมนกลายเป็น ที วี แมนปีศาจครับ ที วี แมนพวกนี้คือ ที วี แมนที่กลัวใช่ไหม เพราะว่าเขากลายเป็นหินนะ อุ้ย shit สะดุ้ง ซึมไป โอ้โห ไม่ใช่ ไอ้ Speaker ไว้มันไม่ได้เกิดจากทฤษฎีเนาะ ก็คือคุณ MonsterUp บอกอยู่ว่า คนนึงรู้ความจริงหมดแล้ว ผมลืมชื่อช่องเขาไปนะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็คือ Speaker Woman เป็น Zombie Drill Man ละ มันนึกออกพอดีนะ ก็เลยพูดออกมาเลย เอ้ย ทำไมพวก ที วี แมนนี่มันเยอะจังวะเนี่ย ซัดไป ซัดไป สุดหล่อสายตึง โอ้โห มันประกอบใหม่ได้ด้วยว่ะ เอ้า ชิบหายแล้ว สู้ไปอย่างงี้ก็ไม่มีวันจบนะสิ พี่โล้น ตัวอะไรวะน่ะ Skibidi เหรอ หรือตัวอะไรอ่ะ ชิบหายละ พี่เมแทน อย่า เดี๋ยวมันดูดกลืนตัวพี่ ไม่เอา เอ้า ไม่นะ ชิบหายแล้ว เหมือนเขาต้องยอมทำนะ ผมว่าจบอย่างนี้พี่เมทันเสียชีวิตแน่นอนนะท่านผู้ชม โอ้ยเยโรอ้าวจบมันจบไวนะ แต่ดูร่างกายของเขาโคตรหล่อโคตรเท่นะ เออ โอเคครับผม อี พี นี้ก็มีวันเท่านี้นะ เดี๋ยวเราต้องดูตอนหน้า ตอนหน้านี้แบบมันนัวๆเลยนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ Speaker Woman เนี่ย จะเผยธาตุแท้ตอนไหนก็คือไอ้ซอมบี้ดิวแมนนอนแล้วก็พี่วินทันของเรานี่หล่อมาก หล่อพี่จีแมนหรือเปล่านะทำไม Skibidi จักรวาลนี้มันหล่อทุกตัวเลยวะเนี่ยนะครับ โอเคสคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยสคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม